นะครับ แล้วก็สจนะครับผู้สมัครสจของเรา หากท่านอยู่ในเขตนี้นะครับ เลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะครับ ทั้งนายกอบจและสจของพรรคประชาชนนะครับจำง่ายๆครับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เดินเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบในเขตตรงนี้นะครับ
พี่ตั้งครับกล้องหน่อยครับ
เพื่อช่วยกันเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราคิดว่าเชียงใหม่ดีกว่านี้ได้ ถ้าเราคิดว่าเชียงใหม่กำลังซบเซาและต้องการการพัฒนาอย่างยั่งยืนและโปร่งใสตรวจสอบได้ อย่าลืมครับพรรคประชาชนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะครับ วันเสาร์นะจ๊ะแม่จ๋า มีเรื่องสองใบแม่เลือกนายกอบจ ยกนี่จอ นี่ รบกวนฝากเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะครับแม่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่คุณแม่ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับผม
TikTok สองร้อยคนดูสวัสดีครับ
ครับที่ที่หางดงนะครับ
ครับผมวันนี้มีพี่เพชรมาช่วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมนายปิยะนะครับ
เฮ้ย
พอดีสำแดงไปหน่อยนะครับวันนี้สวัสดีครับผมเพชรบุญพลนะครับประชาชนวันนี้มากับสวัสดีครับมากับนายผู้สมัคร
เอ้ย
ของพรรคประชาชนนะครับสจและนายกอบจครับดรพันอาจนะครับวันนี้เราตั้งใจที่อยากจะมาเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ตั้งใจที่จะสร้างสิ่งใหม่ให้กับการเมืองของเชียงใหม่นะครับรวมถึงการจัดสรรงบประมาณของจังหวัดเชียงใหม่ครับหนึ่งกุมภาพันธ์เข้าคูหานะครับ นายกอบจจากพรรคประชาชนและสจจากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง นี้ครับดรพันอาจถ้าท่านใดสนใจนโยบายไหนหรือมีข้อสงสัยประการใดเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ในรูปแบบของพรรคประชาชนนะครับวันนี้ทั้งตัวนายกอบจและสจอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมาแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ มานำนโยบายสามารถปฏิบัติได้จริงแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเกี่ยวกับัด้านการศึกษานะครับ
สวัสดีคร บ
ที่ทำให้เชียงใหม่เข้าทันเมืองใหญ่ๆของกรุงเทพมหานครระบบขนส่งมวลชนที่ไม่ใช่จะมีแต่รถแดงนะครับ น้ำประปาที่สะอาดจนดื่มได้เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับ การจัดการขยะอย่างยั่งยืน การจัดการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับงบสนับสนุนผู้ป่วยติดเตียง ผู้ชราและเด็กเล็กนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับประชาชนขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ช่องทาง
หนึ่งกุมภา
TikTok Live ของพนาชัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่นะครับ
หนึ่งกุมภาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะครับ สวัสดี
วันนี้เรามีทั้งทีมสสตีนะครับแล้วก็ทีมสจนะครับมีเขตหางดงแล้วก็มี โฆษกพรรคประชาชนมาช่วยหาเสียงให้กับอบจเชียงใหม่นะครับอย่าลืมนะครับผมหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เลือกตั้งอบจเชียงใหม่นะครับกาพนาชัยรัตน์ว่าที่นายกอบจเชียงใหม่พรรคประชาชนนะครับ
วันนี้มากับ นายกครับ ดรครับนายกเราครับแล้วก็
นี้เราลงพื้นที่ที่หางดงครับผมเราลงพื้นที่ทุกวันนะครับแอดมินจะพยายามไลฟ์สดทุกวันนะครับผม
มาพร้อม นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนแปลงเชียงใหม่
วันนี้ก็จะมีทั้ง เอฟ ซี พรรคประชาชนนะครับผมมีทั้งทีมงานสสแล้วก็
ครับแม้เราจะไม่ได้บริหารประเทศแต่เราขอโอกาสในการบริหารจังหวัดเชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับ
วิทยาศาสตร์นะครับชาวบ้านก็จะมาต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับผม
เรามีสสเจ็ดคนนะครับเราได้ตาม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ
การบริหารส่วนจังห หวัดก็จะสามารถทำให้นโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ขอบคุณมากๆครับฝากกดติดตาม อบจเชียงใหม่นะครับทุกท่านเลยนะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับผม
นะครับเชียงใหม่มีงบประมาณหลายพันล้านหากจัดสรรอย่างตรงไปจัดสรรอย่างตรงเป้าจัดสรรอย่างมีวิสัยทัศน์เชียงใหม่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับพรรคประชาชนผู้สมัครนายกอบจและผู้สมัครสจของเชียงใหม่ครับ
หนึ่งกุมภานะครับ
แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนแวะเวียนมาให้ท่านได้เห็นหน้านะครับเพื่อที่จะไปร่วมกันเลือกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
คุณแม่เคยไปเลือกตั้งค่ะวันที่หนึ่งกุมภาเบอร์หนึ่งเนาะของพรรคประชาชนเก้าไปเหมือนกันนะ
อ่าสวัสดีครับ จะมาชื่ออะไร กรุณพลเทียนสุวรรณนี่เรามีโฆษกพรรคประชาชนชื่อพี่เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกียรติจากพรรคประชาชนครับพรรคประชาชนวันนี้มากับผู้สมัครนายกอบจครับดรพันอาจผู้สมัครสจของพรรคประชาชนสสของท่านนะครับสส
สันปะตองเดี๋ยวไปเร็วๆนี้ครับ สันปะตองลงไปแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า
ไปกาดงัวต่อจากนี้แหละ
หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นกันที่บัตรเบอร์หนึ่งของพรรคประชาชนนายกและสจด้วยนะครับเพื่อร่วมกันเปลี่ยนแปลง
ต่อไปเราไปจัดงัวต่อนะครับ ขอบคุณครับ
ให้ดีกว่าเดิมนะครับ เรามีการเมืองท้องถิ่นเดิมๆมาหลายปี
เดี๋ยวพี่ฝากถือกล้องแป๊บหนึ่งตอนนี้กล้องไลฟ์สดพูด
วันนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงการเมืองภาคประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน ไปติดตั้ง
การเมืองท้องถิ่นของเชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิมสวัสดีครับแม่ครับ
ให้ยินไป
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับ วันนี้ วันนี้นะครับทั้งผู้สมัครนายกอบจและผู้สมัครสจของพรรคประชาชน
ที่ก็ส่งเข้ามาใน
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวให้พ่อแม่ได้รู้จักหน้าตาเป็นยังไงสวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับสสของท่านนะครับสสศรีพัฒนพงศ์นะครับรวมถึงผมเพชรกรุณพลนะครับรองโฆษกพรรคประชาชนนะครับหากท่านเคยเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลหากท่านเคยคาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงและมีฝันที่อยากจะให้เชียงใหม่ดีกว่านี้ครับวันนี้พรรคประชาชนครับขอเสนอดรพันอาจหมายเลขหนึ่งนะครับรวมถึงสจจากพรรคประชาชนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในการเลือกตั้ง นายกอบจของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เราจะมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ด้วยการเลือกพรรคประชาชนนะครับถึงว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้บริหารประเทศแต่เราขอโอกาสในการบริหารท้องถิ่นขอโอกาสในการบริหารจังหวัดเชียงใหม่ใช้งบประมาณจากภาษีพี่น้องประชาชน
เก๊กหล่อนะครับ ที่ฟีฟ่าเก๊กหล่อมาก
ฝากด้วยนะครับพี่น้อง
ในการเปลี่ยนเชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิมครับ นะครับเดินเข้าคูหาท่านจะได้รับบัตรสองใบหนึ่งใบเลือกนายกอบจหนึ่งใบเลือกสจและในเขตหางดงนี้นะครับสจหมายเลขหนึ่งนายกอบจก็หมายเลขหนึ่งเดินเข้าคูหาวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์กาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบจำง่ายๆครับเลือกตั้งวันที่หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบครับ สวัสดีครับแม่ครับไม่ได้อยู่เดียวนะ ขอโอกาสให้ประชาชนนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ขอโอกาสให้พวกเราที่จะมาเปลี่ยน การใช้งบประมาณการบริหารจังหวัดให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ หากเบื่อกับนักการเมืองเดิมๆหากเบื่อกับการที่เชียงใหม่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆวันนี้ขอโอกาสพรรคประชาชนครับ นายกเบอร์หนึ่งนะครับนายกเบอร์หนึ่งสจก็เบอร์หนึ่งนะครับ
สวัสดีสองร้อยคนดูครับ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
คน นะครับ อยู่ที่ตลาดสดหางดงนะครับเทศบาลตำบลหางดงนะครับตอนนี้ ถือส่งนะครับ ครับ
เรานะครับเบอร์หนึ่งทั้งคู่นะครับในเขตหางดง เลือกตั้งครั้งนี้ครับมาร่วมกันกำหนดชะตาของจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงและทำความฝันท่านได้เป็นจริงนะครับสวัสดีครับพรรคประชาชนนะครับนายกอบจเบอร์หนึ่งสวัสดีครับแม่ครับ พรรคประชาชนนะครับสจเบอร์หนึ่งนายกก็เบอร์หนึ่งเลือกตั้งครั้งนี้บัตรสองใบนะครับ หลายท่านอาจจะสับสนนะครับในการเลือกตั้งปกติจะเป็นวันอาทิตย์ครั้งนี้เราจะเลือกตั้งกันวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เข้าคูหาการนายกอบจจากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งและสจก็เบอร์หนึ่งนะครับ หากท่านไม่ได้อยู่ที่หางดงนะครับไม่ได้อยู่ที่สารพีนะครับ เดินเข้าไปที่หน้าคูหาดูชื่อและหมายเลขของสจจากพรรคประชาชน
ตอนนี้คือคืนมากครับประชาชนคือตื่นเต้นกับพรรคประชาชนมากตอนนี้
แต่นายกอบจของเราทั้งจังหวัดเบอร์หนึ่งนะครับหากท่านมีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัด
สวัสดีครับ
หากท่านมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอายุสิบแปดปีเข้าคูหา
ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กันไปเยอะๆนะครับติดตามช่อง TikTok ปนาถชัยรัตน์นะครับสามารถเข้าไปดูนโยบายที่แอปสีฟ้านะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ที่ชื่อว่าพนาถชัยรัตน์นะครับหรือเว็บไซต์พนาถชัยรัตน์
ใหม่เรา อบจหมายเลข สจ ฝากทุกท่านด้วยนะครับมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ด้วยกันนะครับแม่ครับ
ดอท โอ อาร์ จีนะครับ สสตีก็มานะครับวันนี้ วันนี้ทีมงานเราครบนะครับผมเราทำงานกันเป็นทีมนะครับอบจเชียงใหม่ครับถ้าเราได้เป็นหนึ่งคือเราจะมีทั้งอบจมีสสครับผมทั้งหมดเจ็ดเขตครับผมแล้วก็เราจะมีทำงานร่วมกันครับเราไม่แบ่งแยกนะครับผม
สวัสดีครับผมนี่นะครับเสียงจากพรรคประชาชน นะครับของพรรคประชาชน
เชียงใหม่จะเป็นพื้นที่แรกที่พรรคประชาชนเราได้บริหารจริงๆครับเรามาดูกันว่าบริหารด้วยความโปร่งใสเท่าเทียมและเข้าถึงง่ายเป็นยังไงนะครับ
มาร่วมกันรณรงค์นะครับในการเลือกตั้ง
ฝากเบอร์หนึ่งอบจเชียงใหม่ด้วยนะครับสวัสดีสองร้อยคนดูครับ
ประชาชนนะครับส่งนายกอบจหมายเลขหนึ่งส่งสจในเขตหางดงก็หมายเลขหนึ่งครับ อย่าลืมครับเลือกตั้งครั้งนี้
จะเห็นได้ว่านะครับประชาชนก็เข้ามาทักทายนะครับกัน
ใหม่ไปตลอดกาล
เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจกับสสอบจอบจ
และนโยบาย
ทุกจังหวัดนะครับ
หากท่านต้องการคนใหม่ๆนโยบายใหม่ๆ
สวัสดีครับ
แก้ได้
มาหนึ่งนะครับแม่หนึ่งกุมภาพันธ์ขอบคุณครับโอ้เสื้อสวยมาก ขอบคุณครับได้เหมือนกัน
เชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิมขอโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมกันขับเคลื่อนเชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิมครับท่านเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเรามาพร้อมกับผู้สมัครของเราครับดรขนาดสจ
สวัสดีครับ โทษนะครับขอไปหน่อยนะครับสุมาตเนอร์ขอเข้าไปหน่อยเออมาตันละ
ครับมาร่วมกันรณรงค์ในการเลือกตั้งเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับแม่ครับ
โอ้
ไปใช้สิทธิ์กันนะ
เสียงตอบรับดีมากครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามข้อหัวใจกันเยอะๆเลยนะครับ วันนี้เรามีโฆษกพรรคประชาชนนะครับ
วันนี้นะครับสอง
พี่เพชรนะครับผมแล้วก็มีสสตีเชียงใหม่ครับสจแต่ละเขตและนายกอบจเชียงใหม่ที่ตลาดสดอำเภอหางดงนะครับ
วันที่หนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่ครับ วันที่หนึ่งนะเป็นหนึ่งครับยกมือนะครับ
ขออนุญาตแอดมินขออนุญาตหามุมแป๊บนะฮะ หามุมยากมาก
เราจะได้สสมากที่สุดแต่เราไม่ได้โอกาสในการบริหารประเทศแต่เราขอโอกาสทุกท่านในการที่จะขอบริหารจังหวัดเชียงใหม่ เรามีสสในจังหวัดเชียงใหม่เจ็ดคนจากสิบคน วันนี้ครับเราขอเชิญและสจของเราที่จะมา